เงินมีจ่ายไหม เอ๊ะอะไรที่อะไรมาอยู่บน วะ
ได้
แบงค์โดนแรก ไม่ได้โดนแรกเขา donate มาให้เล่น2 perk เด้อ ตัวอะไรอ่ะ
เบเกอร์
มีแทงหลังใช่ไหมสอง perk เนี่ยมีแทงใช่ไหม
มีแทงกับ perk จุกแน่นอนพี่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด <laughs> เพราะเขาไม่ได้ request โดยตรงไง
เอ็กเกอร์อีกแล้วอ่ะ
ที่ประตูบ้านใหญ่ ไปเครื่องบ้านใหญ่
แล้วกูใช้ perk นั้นไปก่อน ไม่ทิ้งรอยกี่ขวน <laughs> แล้วอยู่ไหนอ่ะ มาดิ
ทึบเครื่องทึบเครื่อง
มึงมาดิมึง
เอาแล้ว
ไอ้ทึบไม้
มาดิ มึงมาดิมึงโดน
มารับอาหารมารับอาหารมารับอาหาร
กูหลอกเข้าตู้ไปก่อนจังหวะนี้แล้วกูไม่ทิ้งรอยกี่ขวน
อะไรนะ
แล้วก็หากูไม่เจอแค่นั้น อะไรผมเมื่อกี้ผมก็จะไลฟ์โดดแบบไม่มีเสียงแล้ววิ่งมาแอบอีกก็หาผมไม่เจออีกแค่นั้น
ว่านะ
แล้วกูพับเลยแค่นั้น
เปล่า เปล่า
ทึบไม้ธรรมดาไงแค่นั้นทิ้งไปรับอาหารนะแค่นั้น
เปล่า
เออ
แล้วพี่อะ
ตามไปไงแค่นั้น แล้วกูพูดแค่นั้นไง
โอ้ ยเหี้ยเอ้ย กูแย่ว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ปิดหูไม่ฟัง
แย่สัสสัส
ขับรถละ
โดนตีต้องอย่าพับอะต้องฉีกอะถ้าพับพี่ตายตรงนั้นนะ
เอ๊ะ
เอ้าเหี้ยกูยังไม่ได้เจ็บนี่
หนึ่งขวบ
ก็ใช่ไง
เสียงฆาตกร
ห่วยเอ้ยกูนึกว่ากูเจ็บแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้ว น้ำมันจะหมดแล้ว แต่ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อยู่ใกล้
โอ้ยเหี้ยเบื่อเวสเกอร์ชิบหายเจอเหี้ยอะไรนักหนาวะ ทุกวันเลย
อยู่ซ้ายเจอผมอีก อุ้ยไอ้เหี้ยโดน ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยให้ โอ้โหลืมเสียงหล่อเลยใช่แล้ว โอ้โห ผมก็ลืมเสียงหล่อไปเลยดึงแล้ว
พี่เอกไปดึงไหมหรือให้แบงค์ไปดึง
มาเครื่องติดมาเครื่องติดจูมาเครื่องติดจู
พี่มาดึงแล้ว พี่มาดึงแล้วกู
กูแตกจ้า
ก็ลืมเสียงหล่อไปเลยโอ้โหคุยเพลินไปหน่อยขอบคุณนะครับ
อยาก
ที่เตือนกัน
เอา
ผมเก็บ quest ก่อนนะครับ
โหปั่นไวจังวะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้บ้านใหญ่ก็จะเสร็จ
เฮ้ยพี่เคียวช่วยหน่อยพี่เคียวช่วยหน่อยอ๋อไม่ใช่นี่หว่าพี่เอก
อะไรเป็นอะไรมึง
เย้พี่
<laughs> เอาก็เสียงหล่อไง
พี่เขียวพี่เขียวว่า
ไอ้สัส
ผิดคนผิดคน
สั้น
ปั่นขวากลางอ่ะ พูดยังไงให้เสียงหล่อเหมือนสเตนลอส แล้วเขาใช้ skill เลยอ่ะเขาเลย ผมวิ่งเลย
เขาเลย
เขาวิ่งเลยไปแล้วโดนกูหลอกโดดตู้ไปหนึ่งทีแล้วก็ทิ้งกูไปอีกเลยไม่เอากูเลย
เฮ้ย
ทำไมเขา skill พร่ำเพรื่อขนาดนั้นน่ะ
วาย ชิบหายแล้วนอนไม้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
ทั้งหลาย
นอนไม้ไปเลยนอนไม้ไปเลย นอนไม้ไปเลย เดี๋ยวซีเจเดี๋ยวซีเจนอนไม้ไปเลย คานหน่อยนะคานหน่อยนะคานฝั่งนี้แบงค์ฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้เว้ย ไม่ทันแล้วแบงค์
อ๋อฝั่งหนูอ๋อจะซีเจ <laughs> เราก็ลืมคิดเฮ้ยพี่เอก
เอาไอ้เหี้ยแล้วอยู่ดีๆอุ้มแล้วอยู่ดีๆมึงก็อุ้มนึกจะอุ้มมึงก็อุ้ม
เอ้า
มึงอยู่ดีๆมึงจะอุ้มมึงก็อุ้มเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
ไอ้บอนี่
ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ
มันแบบทำให้เราไม่คาดคิดไง
มีเชิงไหมมีเชิงไหมตัวเนี้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ขาวขาว
สเต็ปงงงวย
แล้วกูหลอกเข้าตู้ แล้วกูก็ไปทิ้งรอยขีดข่วนอันนี้ต่อ กูก็มาแอบคอมแมปอ่ะ เอาแล้วหากูไม่เจอ <laughs> ไอ้เหี้ยหากูไม่เจอก็ยังคนนินจา แค่นั้นไอ้สัตว์
ผมนึกถึง ซาร่ากับจอร์ดอะเสียงซาร่ากับจอร์ดเลยอะ
เรียบร้อยหากูไม่เจอ
เฮ้ยจอร์ด <laughs> มัน
ไอ้
อย่าเพิ่งช็อต
เป็นไปได้ยังไง
สัตว์
ซาร่ามาช่วยผมก่อนซาร่าใครก็ได้ เร็วกูจะตกเฟสสองแล้วซาร่า
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงจอร์ด
ลาล่าเฮียอะไร ลาล่าเอาเชี่ย
พี่นี้ เอาซาร่าดีแกเต็มหัวเลยซาร่า
เจอกูเฉย
ไม่มีใครช่วยเซย่านะไอ้ไม่มีใครช่วยโทมัสนะ
ช่วยแล้วช่วยแล้วจ้าช่วยแล้วจ้า
ช่วยแบงค์เบรกวนมาให้ถูกชื่อ
หน้าหีแม่งเอ้ย ไม่โดนกูอีกสวย
เป็นไง เจอซาร่าเข้าไป
โอ้โหโดนอ่ะโดนกูอีกแล้วอ่ะ
ถามพี่
สวยจอร์ด
โอ้
ชั่ว
ถามพี่
<laughs>
เอาไอ้สัตว์
อยากชอบเลยคุณจอร์จ
น้องถามพี่
มันน่าจะกลัวแล้วจอร์ดเออมันอุ้มเลย
เฮ้ย เครื่องนี้มีอยู่นี่หว่ากลางบนกลาง
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
เอ้า
เมื่อกี้ไลฟ์มาอย่างรอ
จอร์จช่วยซาร่าไม่ได้
โดดเข้าตู้ไปหลอกหนึ่งที ให้รอยเท้าผมหายอ่ะ
ปั่นดิไอ้เหี้ยเบื่อชิบหายเลยเวสเกอร์
ปั่นยูปั่นยูอ้าว
เฮ้ยกูแตกกูโดน
มากระแทกกระทังโทมัสมาตรงนี้
บันใหญ่บันใหญ่อย่างเดียว
เดี๋ยวมาช่วยให้
ลูกเด็กสเปคใครไม่รู้
แม่งคอมโบแบบไม่ทิ้งรอยเท้าอ่ะ
โอ้ยเฮียแย่จัด
รักรถควันขึ้นโอ
เมื่อกี้ผมมันนิดเดียวเองนะทุกคนเกือบส่องได้แล้ว
เป็นโปรตุโมม
อุตส่าห์โดดไลท์มาแบบเงียบๆส่งฮอนคูไป
ไม่พัง โอ้พี่เป็นพัง
แบงค์ไปไหนขอบบนเหรอ
พัง
แล้วกูแตก เสาขาวไปยังไม่รู้นะแขวน ยังด้วย
พี่ยาจิ้มให้เราวิ่งไป
ไป
ปั่นอยู่ขวากลางอะ
พี่ต้องไปดึงว่ะ
ก็เดี๋ยว
ต้องใส่แล้วอ่ะตายยากไอ้เหี้ยไม่ใส่เล่นยาก
ไม่น่าได้
น่าจะบั๊กอยู่ครับ
บ๊อบว่ะพี่เอกซ้ำขวาบนสุดให้หน่อย
ได้เดี๋ยวเอาให้ดูมั้ย
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
ย่าฮิวกัน
เบียร์มันไม่ดีเหรอ ปวด หรือปวดหัวที่ได้อยู่
นอนไม้บ้านฟ้า
ทำไม
เปิดซ้ายบนนะ
ซ้ายบนซ้ายล่าง
ได้เหตุผลเหตุผล
แต่
โหมันพาลงแบบ VIP ที่นั่งพิเศษ First Class
ก้าสวิต
นานอยู่อ่ะต้องมารอช่วยก่อน
อะไรมันปวดหัวใช่ปวดหัวเกินไป
48 วิอ่ะ
ต้องออกซ้ายล่าง
เดี๋ยวคนดี
ถ้าแบงค์ขึ้นมาแล้วแบงค์ต้องไปไหนเนี่ย
ซ้ายล่าง
เป็นไง
ไอพี่เอกลงไปแล้ว
มึงเจอกูไอสัตว์มึงเจอกูช็อตนี้หล่อๆเลยไอสัตว์กด
มีรอยเท้า
เจอกูหล่อๆเลยช็อตนี้ เปิดกันก่อนรอเปิดก่อนกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างกูรอช่วยอยู่ไม่ต้อง
มันเสร็จยัง
โอ้ยเฮียกูโดน
ห่วง
อ้าวมันมีคนจะตุยแล้วพี่เอกมันมีคนจะตุย
แล้วพี่ ไม่มันกลับลงไป
อ้าวมันกลับลงไปเหรอเออเย็นแค่
มันเฝ้าอยู่ทางลงเฝ้าอยู่ทางลง
ให้มันเฝ้าไปเถอะให้มันเฝ้าไปเถอะ
สายล่างใช่ป่ะพี่เซีย
เปิดยัง
ผมนึกว่ามันลง
แต่ไม่จะเปิด
ยังยังยัง
ไปเว้ย
ล็อกอยู่
พี่อามีพยาบาลไหมพี่
เดี๋ยวรอใกล้ๆตายเดี๋ยวรอใกล้ๆตายแล้วกูช่วยได้ไม่ต้องห่วง
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เราปิ่มๆเลยไม่มีไฟบาน
เอาไงดีพี่เอกขึ้นไปพับไม้แล้วไลท์เลยป่ะหรือยังไงดีวะ
20 แล้ว
ได้
แล้ว เอาได้60แล้วกว่าจะมาถึง
หรือว่าพับไม้แล้วนี่ดีวะ
พับละไหลพับละไหลพับละไหล
อ้าวไม่พับแล้วอย่างงี้ไม่
พับเลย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 
พับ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 ไปให้พับไปให้พับไปให้แล้วแบงค์ไปแล้วแบงค์ไปร้าว
ก็จะพัง มันพังโหด
bye bye นะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้น้ำมันเหลือ7%
หล่อๆเลยเหรอ
หล่อๆเร็ว
หล่อๆเลยจอส
เห็นไหม
แต่ทำไม
ๆว้าย
เจอช็
เสียง
จอร์จ
อตกูอ่ะมันทึ่ประตูบ้านฟ้ากูโดดหน้าต่างไม่มีเสียงแล้วกูวิ่งลงไปผ่านหน้ามันมองไม่เห็นกูอ่ะ เพราะกูไม่มีรอยเท้าอ่ะ
<laughs>
โอ้ เสียงก็หล่อแล้วก็เล่นสไตล์ก็หล่ออีกตาย
โอ้โห
สาวตึมเลยปะเนี่ย
สาวตรึมไอ้สัตว์สัตว์นี้ ยังหล่อ